เริ่มที่จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเกี่ยวกับการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรขณะที่ล่าสุดคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเองมีการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนโดยคาดว่าหลังช่วงปีใหม่จะมีการพิจารณาเป็นรายมาตรา สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาศาสตราจารย์เกียรติคุณดรเทียนฉายกีรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติพร้อมด้วยศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้ส่งมอบรายงานสรุปความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญของสภาปฏิรูปแห่งชาติและสภานิติบัญญัติแห่งชาติต่อศาสตราจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งได้มีการรวบรวมความเห็นและข้อเสนอแนะเบื้องต้น และหลักการที่สำคัญที่ควรจะบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จากข้อคิดเห็นของคณะกรรมาธิการทั้ง สิบแปด คณะของสภาปฏิรูปแห่งชาติที่ได้จากผู้ทรงคุณวุฒิและความเห็นจากทุกภาคส่วนทั้งพรรคการเมืองและจากภาคประชาชนรวบรวมได้กว่า เจ็ดร้อย ประเด็นนี่คือยกแรกที่เป็นรูปธรรมทั้งนี้ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติยอมรับว่าเมื่อเข้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภารกิจของสภาปฏิรูปแห่งชาติต้องทำงานสานต่อในหน้าที่ที่จะหนักขึ้นกว่าเดิมซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการปฏิรูปประเทศและเข้าสู่การปฏิรูปประเทศด้วยการปฏิบัติจริงซึ่งสิ่งที่สภาปฏิรูปแห่งชาติต้องการเห็นคือการปฏิรูปเพื่อได้มาในสิ่งที่ดีที่สุดการปกครองต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ต้องมีระบบการเลือกตั้งที่เป็นธรรมต้องแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและมีกระบวนการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงภายหลังการปฏิรูปประเทศแล้วต้องการเห็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและเป็นธรรมไม่มีสองมาตรฐาน ขจัดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมโดยได้กำหนดกรอบการปฏิรูปไว้สามส่วนคือเรื่องวิถีปฏิบัติการวางโครงสร้างและการจัดองค์กรและการปฏิรูประบบเปลี่ยนแปลงขั้นตอนซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องใช้เวลาตลอดจนจะมีการเร่งรัดร่างพระราชบัญญัติการออมแห่งชาติวิสาหกิจชุมชนและเตรียมพิจารณาสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติรวมถึงจะมีการพิจารณาระบบจัดการรัฐวิสาหกิจ ขณะที่ศาสตราจารย์บวรศักดิ์ยืนยันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะไม่มีพิมพ์เขียวพร้อมตั้งชื่อใหม่ว่าพิมพ์ชมพูซึ่งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะนำความเห็นและข้อเสนอแนะของทุกฝ่ายมาพิจารณาสำหรับการรับฟังความคิดเห็นนั้นยังเปิดรับฟังได้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับกรอบปฏิทินในการยกร่างรัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้นจริงในช่วงหลังปีใหม่ โดยคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะพิจารณาเป็นรายมาตราในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขณะที่ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นวันสุดท้ายที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะต้องจัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จ และเสนอร่างรัฐธรรมนูญต่อประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ และเสนอให้คณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติด้วย ทั้งนี้ในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นวันสุดท้ายที่สภาปฏิรูปแห่งชาติ จะต้องมีมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบต่อร่างรัฐธรรมนูญก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ทางคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ โดยอนุกรรมาธิการการรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชน จะเริ่มทยอยลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ และเวทีสุดท้ายที่กรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างความตระหนักในกระบวนการปฏิรูปและการยกร่างรัฐธรรมนูญ สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน และรับฟังความคิดเห็นของทุกกลุ่ม โดยเวทีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ศาสตราจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ จะร่วมลงพื้นที่ด้วยตนเอง
กระบวนการหลังจากผ่านพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่ไปต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะมีการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา ขณะเดียวกันเตรียมที่จะมีการลงพื้นที่ ซึ่งจะมีการประเดิมลงพื้นที่เวทีแรกที่จังหวัดสุพรรณบุรี และทั้งหมดนี้ก็คือคืบหน้าปฏิรูปประเทศ สวัสดีครับ